2 0ง4เนาะเป็นมือที่เราจะมาออกง,งานเนาะก็คือกิจกรรมอนมามัยเทศบาลเนาะอิงตามจังการของอิงตามจังการชาวเมืองก็คือนายอำเภอนั่นแหละเพื่อตอนฮาปวันปีใหม่สากลระกาครบหอบวันสังตรรค์กองทัพประษาสลาวเนาะก็คือคบหอบเจดสิปีของการสังตรรค์กองทัพประษาสลาวก็คือทหารทหารบกลาวเนาะคบหอบเจปีตั้งแต่ปี1900 ชี 2, สุกเก่าฮาร์ดปีสองพันสี่เนาะวันที่สองมังกรวันที่สอมการาของทุกๆปีเนาะไปกันเลยสําหรับกิจกรรมอนามัยเทศบาลจังหวัดเนาะก็คือเทศบาลในจังใจกลางเมืองเนาะก็จะมีผู้เข้าร่วมจากทุกๆหน่วยงานของขาา้าราชการบ่ว่าจะเป็นอาพนักงานหน่วยงานต่างๆแล้วก็งสองกำลังประกอบอาวุธบ,บ่ว่าจะเป็นทหาตรตำรวจและกับะชาชนแล้วกะ รวมไปถึงนักเรียนเนาะพ่ะาจะได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วก็น,นอกจากนั้นก็นมีหน้าง,งานอื่นๆัองบริษัทเอกชนต่างๆเนาะก็ได้เข้าความเนาะมารวมตัวกันแล้พาก,กันอนามัยภายใน,ในเส้นทางเนาะคอนกรีตในเส้นตะเภาของพวกเขานเนะาะป็นคนจนดอกไม้

เราไปโอกเกอร์กินน้ำใสกรถทายไม่คุยทางานอย่างเีย

干部过来，他。 Mm-hmm.

เดินของมันตาดีตอนนี้เขามาเจอกับเมียบเบาดำเนาะสวัสดีค่ะตอนนี้กลังโตนกลังโตนครับไม่ทรงพยายก่อนบ้านึงทรงอยู่ใช้นี่แอบว่าว่าอยู่สนามเอาอยูอ่อันไหนเด่น้องสระอาไหน